เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้หมู่มิตรดีมาช่วยกันนะคะ แบ่งปัน น้ำสมุนไพร มีน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็มีน้ำถ่าน มีน้ำข้าวโพดนะคะ เราขายราคาต่ำกว่าทุนนะคะ แก้วละหนึ่งบาทนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ ตักอะไรอยู่
ข้าวต้มยาคูค่ะ
ข้าวต้มยาคูนะคะ ทานฟรีนะคะ แบ่งปันนะคะ วันนี้พี่น้องนะคะ หมู่มิตรดีในเขตจังหวัดสุรินทร์มารวมพลังนะคะ มารวมพลังแบ่งปันอาหารนะคะ เชิญนะคะ ดื่มน้ำสมุนไพรฟรีนะคะ น้ำฟรีอาหารฟรีนะคะ วันนี้มีของดีมาแบ่งปันนะคะ ทานเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติอาหาร เป็นนี่เราเรียกว่าโจ๊กสุขภาพนะคะ ค่ะโจ๊กสุขภาพ เป็นโจ๊กมังสวิรัตินะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็อิ่มบุญด้วยได้บุญด้วยนะคะ ลดการเบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ย่อยง่ายนะคะ ขอบคุณนะคะ